วันนี้นะฮะผมพาเพื่อนๆมาที่นะครับน้ำตกร้อนตำบลคลองท่อมเหนืออำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะฮะ ไปครับ วันนี้นะฮะผมพาเพื่อนๆมาที่นะครับน้ำตกร้อนตำบลคลองท่อมเหนืออำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะฮะ ไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดชำระค่าบริการก่อนเข้าชมด้านในนะฮะ
แปดสิบ
ค่าบริการนะครับวันนี้ก็
คนไทยอ่ะคนละสี่สิบบาท
ก็จะเป็น ถ้าเป็นถ้าเป็นเด็กถ้าเป็นเด็กสิบบาทนะครับคนไทยถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะค่าบริการยี่สิบบาทนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นชาวต่างชาตินะฮะก็ เด็กหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ชาวต่างชาติ สองร้อยบาทนะครับสำหรับค่าเข้าชมนะครับความสวยงามนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำหรับเช็คอินนะฮะแล้วก็สามารถถ่ายภาพสวยๆนะครับไว้เช็คอิน ลงโซเชียลได้นะฮะ จากจุดทางเข้านะครับเราก็จะต้องเดิน ไปนะครับผมเดินไปตามทางด้านนี้นะฮะ วันนี้คน นักท่องเที่ยวเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาตินะครับผมแล้วก็มีคนไทยบ้างประปรายนิดหน่อย นะครับผมบรรยากาศดีเลยทีเดียวครับต้นไม้เยอะมาก นะครับ ก็มีโอกาสก็ ต้องมาล่ะครับเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งสถานที่ ท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองกระบี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกัน ทางนี้ก็ไปได้เหรอ
บอกที่เดียวกัน
ก็ทุกคนก็จะต้องเดินด้วยความระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นทางลักษณะอย่างนี้นะครับผม อย่าลืมมองทางด้วยนะฮะเดี๋ยวจะตกนะฮะเดี๋ยวจะตก อากาศดีมากเลยเพื่อนๆนะครับผม ครับผมรอบๆนะฮะก็ประมาณอย่างนี้เลยนะฮะ คือดีอ่ะ ถ้ามีโอกาสก็ต้องมาสักครั้งหนึ่งนะครับมาดูความสวยงามของธรรมชาตินะครับผม
ที่นี่เป็นจุด Unseen Thailand อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกระบี่นะฮะ ตัวน้ำตกตั้งอยู่ในอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสระมรกต เป็นอ่างน้ำธรรมชาติกลางป่านะครับ รองรับสายน้ำตกที่ไหลหลั่นลงมาจากเนินเขานะครับผม ใครได้มาสัมผัสต่างก็บอกกันว่าไม่ใช่น้ำตกธรรมดาธรรมดาแน่นอนนะครับ
ตอนนี้นะฮะนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับผมชาวต่างชาติเยอะมากๆเลย นะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะเพราะว่า นักท่องเที่ยวเริ่มเดินทางเข้ามาเมืองไทยเยอะแล้วนะฮะหลังจากที่ โควิดทำพิษ ค่อนข้างหนักหน่วงเลยทีเดียวครับเพื่อนๆ สังเกตได้นะฮะตลอดสายน้ำที่เราเดินผ่านมานะฮะตรงนี้ น้ำจะมีควันขึ้นอ่อนๆตลอดเลยนะฮะ ซึ่งสามารถบ่งบอกได้ว่ามันคือน้ำร้อนจริงๆนะครับผม ผมยังไม่กล้าสัมผัสนะเพราะว่ามันร้อนมากขนาดไหนเนาะ นะครับ อากาศดีมากเลยครับเพื่อนๆ ใกล้จะถึงจุดชม น้ำร้อนแล้วนะฮะ ด้านหน้านะครับถึงแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามพร้อมๆกันเลยนะฮะ
ในน้ำตกร้อนที่นี่นะฮะ ประกอบไปด้วยแร่ธาตุ ต่างๆนะครับที่ช่วยให้ผ่อนคลายเชื่อว่าสามารถบำบัดอาการไขข้ออักเสบปวดหลังและก็เกี่ยวกับผิวหนังได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ
มาถึงจุดที่ชม วิวความสวยงามของ เอ่อน้ำตกร้อนเค็มแล้วนะเพื่อนๆ ตอนนี้คือ นักท่องเที่ยวชาวชาวต่างชาติเยอะมากเลยนะฮะ รู้สึกคึกคักนะครับผมการท่องเที่ยวของไทยตอนนี้คือเหมือนจะเริ่มเริ่มคึกคักขึ้นเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆลงไปดูจุดชมวิวด้านล่างตรงนี้นะฮะ ก็จะมีจุดที่ให้เราสามารถเดินลงไปนะครับเป็นเป็นบาร์นะครับเป็นบาร์สำหรับชมความสวยงามนะครับของสถานที่
แห่งนี้นะครับ
เล่นน้ำไหมครับ
ไม่เอา
ไม่เล่นเหรอ ไม่เล่นเหรอเตรียมกางเกงว่ายน้ำมาแล้วนี่
อาย
หรือหรือว่าหรือว่าอายฝรั่ง อายฝรั่งนะครับสู้ หุ่นสู้ฝรั่งไม่ได้นะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆลงไปดูด้านล่างกันนะ ด้านล่างสวย มันจะเป็นคล้ายๆกับธารน้ำตกเลยนะเพื่อนๆสวยมาก นะครับผม ทุกคนมาที่นี่หน้าตามีความสุขมากนะฮะทุกคนมีความสุขกับการได้ลงแช่น้ำนะฮะเดี๋ยวมันจะมีบ่อสำหรับแช่เท้าอยู่ด้านบนด้วยนะครับเพื่อนๆเราน่าจะลงแช่ได้ใช่ไหม ถอดรองเท้าแล้วก็สามารถแช่น้ำแช่น้ำร้อนได้นะฮะ น้ำที่นี่นะครับผมเขาบอกว่ามันสามารถ รักษาโรคเกี่ยวกับผิวหนังแล้วก็โรคต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายเรานะฮะได้เป็นความเชื่อนะครับผมเป็นความเชื่อ มาตั้งแต่สมัยนานแล้วนะฮะ น้ำก็จะเป็นใสๆนะครับจะเป็นเขียวๆอมฟ้านิดนึงนะครับผม เขาบอกว่ามันสามารถรักษาโรคได้นะครับผม ก็ ไม่ไม่ไม่ถึงกับเชิงว่ารักษานะฮะก็จะเป็นการบำบัดมากกว่านะครับทำให้อาการป่วย ของเราเนี่ยมันทุเลาแล้วก็ดีขึ้นนะครับผมถ้าได้มาแช่น้ำที่นี่บ่อยๆนะครับผมมันก็จะมีความอุ่นๆเล็กน้อยนะครับมีความอุ่นๆอุ่นๆนะครับแล้วก็จะมีความเค็มนะครับผม เอาละฮะเพื่อนๆที่นี่บรรยากาศสวยงามมากเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับผมไป ดูไปชมจุดแช่เท้าด้านนู้นนะฮะบ่อแช่เท้านะฮะ แล้วก็เราอาจจะได้ลงน้ำแช่เท้ากันนะครับผม จะได้สบายๆนะเพราะว่าเราช่วงนี้เราใช้เท้าเดินค่อนข้างเยอะนะฮะเท้ามันก็จะเหนื่อยล้าหน่อยถ้าได้แช่ก็คงจะสบายขึ้นเยอะเลยนะครับผม ไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อนะฮะ สามารถแช่เท้าได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกฎนะครับ ว่าเขามีอะไร ครับตรงนี้ก็จะมี กฎต่างๆนะครับคอย เตือนเรานะครับว่าห้ามทำอะไรบ้างนะครับผมก็คือหลักๆเลยนะฮะก็ห้ามบ้วนน้ำลายนะฮะห้ามสั่งน้ำมูกห้ามอาเจียนเสมหะลงในบ่อสปานี้นะฮะ ไม่ลงเล่นน้ำขณะที่ป่วยหรือมีเชื้อโรคนะครับผม ห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาดื่มบริเวณสระบ่อสปานะฮะ เฉพาะน้ำดื่มนะครับนำเข้ามาได้นะครับผมห้ามสวมรองเท้าถุงเท้าลงลงน้ำนะฮะ แล้วก็ห้ามส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น แล้วก็ห้ามสูบบุหรี่ด้วยนะครับห้ามกระโดดน้ำบริเวณบ่อสปานะครับห้ามกระโดดนะฮะให้ลงแช่เบาๆนะฮะห้ามกระโดดนะฮะ ดูนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่มีความสุขกันมากเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นบ่อขนาดใหญ่กว่านะครับผมตรงนี้สามารถลงเล่นน้ำได้เลยนะครับ ส่วนบ่อเล็กนั้นก็ส่วนใหญ่คนจะลงสำหรับแช่เท้านะครับเพื่อนๆ <laughs> นะครับดูเด็กน้อยมีความสุข น้ำก็จะใสๆ ประมาณนี้ นะฮะ ผมนั่งไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้เอากางเกงมาเปลี่ยน <laughs> ก็เลยต้องยืนแช่แบบนี้นะครับ แต่ว่าพอลงได้ลงแช่แล้วมันรู้สึกสบายนะฮะ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือความสวยงามนะครับของน้ำตกร้อนเย็นอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับผมที่นี่สวยงามสงบนะครับผมแล้วก็ น้ำใส สีเขียวอมฟ้าครามนะครับสวยมากๆเลยใสตลอดสายเลยนะครับเพื่อนๆถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมมาท่องเที่ยวในเมืองไทยของเรานะครับผมเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้จริงๆนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนนะครับผมก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ